เขาเรียกว่าไอ้ก้อนไอ้เซลล์เซลล์
เซล
เขาเรียกว่าเซลล์ก้อนเซลล์ สมมุติว่ามีคนมารื้อก่อนเราเราต้องการรู้ว่ามันประกอบผิดหรือประกอบถูก ในข้างในนี้มันจะมีสปริงอยู่สามตัว สปริงอยู่สามตัว ซึ่งขนาดมันจะใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันมาก มันสามารถใส่ได้ทุกรู ใกล้เคียงกันทีนี้ หลักการก็คือว่าอันนี้แข็งสุด แข็งสุดปุ๊บแข็งแข็งสุดใหญ่สุด มันจะอยู่กับลูกปืน อยู่กับลูกปืน ตัวแข็งรองลงมา แข็งกลางแข็งรองลงมา จะอยู่กับ sleeve ตัวนี้ จะอยู่กับ sleeve อยู่กับ sleeve ตัวนี้ sleeve ตัวนี้ sleeve ตัวนี้ ตัวสุดท้ายตัวนี้อ่อนสุดนิ่มสุด มันจะอยู่กับเข็มเนี่ย เข็มเข็มปรับแรงดัน เข็มปรับแรงดันอยู่กับตัวนี้ ทีนี้เราเรามาดูต่อว่าแต่ละจุดแต่ละตัว แต่ละตัวมันอยู่ตรงไหน มันจะมีหลักการจำง่ายๆ ลักษณะมันอ่ะ มันลักษณะวาล์วมันจะวางอยู่อย่างนี้ จะวางอยู่อย่างนี้ ข้างบนสุด มันก็จะเป็นปลั๊กปิดข้างบนสุดจะเป็นปลั๊กปิดปลั๊กปิดแบบนี้ ข้างล่างสุด จะเป็นตัวปรับแรงดันจะอยู่อย่างนี้ ซึ่งตัวปรับแรงดันเนี่ย ตัวเนี้ย มันจะ มีองค์ประกอบ ก็คือตัวนี้ ข้างในจะมีกองเล็กๆอยู่ข้างในข้างในนี้แล้วมันก็สวมอยู่ตรงนี้ ทีนี้ มันก็จะถ้าเรามองถ้าเราถอดออกมาเป็นภาพ ภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่มือเลย ต่อกันอย่างนี้ ตามด้วยสปริงแล้วก็ ตัว สปูลตัวนี้ ก็จะอยู่อย่างนี้ ซึ่งจะอยู่ข้างล่างส่วนตัวเข็ม เข็มตัวนี้แล้วก็สปริงอ่อนๆอ่ะมันก็จะอยู่ข้างในนี่ อยู่ข้างในนี่ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับ ขันเข้าไปอย่างนี้ ตัวนี้ก็ จะอยู่กับลูกปืนทำหน้าที่เป็นเช็ควาล์วดันลูกปืนอยู่อย่างนี้ ที่เหลือก็ปักปิด ง่ายๆจบ
นี่แหละตัวแกมาสับสนตัวคักอีหลีนี่ แกมานั่งสิงอยู่เป็นอาทิตย์เลย
เห็นบ่ป่ะ โอ้ตัวแรงดันต่ำนี่
อืม
อ่ะโอเค นะครับ
เนี่ยว่ามันสปริง
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการ
เรื่องเรื่องสปริงนี่ละ
ก็คือปัญหาของเราตอนนี้นะครับ
สปริงในสปริงนอกนี่ละ
pressure สัญญาณ self หรือว่าสัญญาณ pilot ที่เราเรียกกันนี่ไม่ถึงนะครับตัดไปที่ ยี่สิบ แม่นว่าหัวหน้ากิจา
ได้ยี่สิบ
ได้ยี่สิบนะครับคือเราจะต้องเอาให้มันขึ้นมาได้สามสิบกิโล ฮะ เอาหัวหน้าก็ทำการ บริหารจัดการอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราประกอบเข้าไปแล้วก็จะทำการวัดใหม่อีกทีหนึ่ง อ่า ตะวันก็ค่ำค่อยแล้วครับเมื่อนี้ อาหารกับขาเก็บ ได้โอกาสเลยครับวันนี้น้องนุ่งมาจัดการให้ <laughs> โอ้ยเจ้าของรถก็จะเฮ็ดช่อง YouTube แบตก็หมด อ่ามาเทิง
มือใดตั้ง
เทิงมาซ่อมรถเทิงมาสาธิตช่อง YouTube น้ำกัน อ้าว นะครับ ก็คือตอนนี้ขั้นตอนในการไล่ระบบไฟแจ็คสัญญาณต่างๆไฟหน้าจออะไรขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ปรับวัด pressure หน้าจอได้ โชคดีแล้วครับกล่องไม่เป็นอะไร ก็เหลือสัญญาณ self หรือว่าสัญญาณ pilot ก็จะสังเกตปั๊มเรารุ่นนี้เนาะไม่มีปั๊ม pilot นะครับก็ใช้สัญญาณจากโน่น เป็นการออกแบบนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา พอเสร็จตัวนี้ได้ปุ๊บก็จะทำการไล่ สัญญาณแรงดันสูงสองตัวนี้นะครับ ว่า
แต่คิดว่านี่เป็นไปบ่ได้เลยเนาะคงรู้จริงเนาะ
อ่า
เพราะมัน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 น้อยน้อยเดียวนึงนะ ยังสปริงไม่ถึงว่า
เออก็สามารถใส่สลับได้รวดแล้วอ้ายเอ้ย งงที่บาทนี่
เออบ่มีหนังสือมันตัวซ้ำกันเหมือนเลยเด้ อันสปริง
เขียน เขียนว่าสปริงโดดแล้ว
เออสปริงเลยเด้
เออใส่หู้ใดก็ได้บัดแนวมันยากนั่น
ใส่ผู้ใดก็ได้บาดน่ะมันปัญหามันเออกันสปริงว่าตัวนี้น้อยกว่าก็ใส่ตัว
เออ
หูน้อย
บ้านผู้ลางคนเขาบ่เข้าใจบัด
หูซ้ำกันบัดนี้
เอาสปริงไว้ล่างเอาเข็มไว้เทิงจังซี่ก็ได้หมดได้อ้ายบ่แม่นว่าอันตรเสียนนี่ ผู้เพิ่นชำนาญการละเอียดละออมีประสบการณ์อีหลี น้อยๆก็มีผลในแท้เด้กับรถคันใหญ่ๆนี่หาแต่แนวใหญ่เด้ โอเคนะครับเดี๋ยวจะปิดเบรกกัน อี พี นี้ไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะตามมาทำการวัด นะ อี พี ต่อไปสำหรับไอ้ Mark Eight ตัวนี้นะครับ